สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเชื่อมประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามฉันไว้ทุกช่องทางเลยฝากด้วยแล้วกันเนาะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอย่าหายหลอดเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากได้เสื้อยืดเจ๊ดำนะตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศก็ add ไลน์มาสั่งกันได้เลยนะจ๊ะที่ไลน์แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองมีแอดมินคอยดูแลนะก็มาอุดหนุนกันได้นะอีหายหลอดนะไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลแอฟริกาใต้นี่ปีหลวงเมื่อคืนพรีเมียร์ลีกของพวกเขานี่มีหนึ่งคู่นี่รอยัลเอเอ็มนี่เปิดบ้านเฉือนริชาร์ดเบย์ไป สามสอง ร้อยจังฮู้ไปต่อที่ลีกเอิงของเซเนคันเฮ้เซเนกัลนะจ๊ะเมื่อคืนคาซาสปอร์ตก็แพ้จาราไป หนึ่งสอง ไทยลีกกันบ้างกันแล้วกันนะเมื่อคืนนี้ตราดก็เปิดบ้านแพ้อุทัยธานี สองต่อสาม ชลบุรี เอฟซีคาบ้านเลยจะแพ้กับการท่าเรือไป ศูนย์สอง และปิดท้ายกันที่ลำพูนวอริเออร์สก็กลับมาชนะพีทีประจวบได้ สองหนึ่ง ทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจ๊ะ North East United นะเปิดบ้านเสมอกับไฮเดราบัดไปหนึ่งต่อหนึ่งนะแบ่งแต้มกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนนยักษ์หน้ายักษ์เอวอ่ะไปดูกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของไต้ถุน ไต้หวันนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของ เอ ซี ไทเปก็เสมอกับไต่ชุงฟูโทโร่ไป ศูนย์ศูนย์ บุนเดสลีกาเยอรมันสตุตการ์ดนะจ๊ะก็เสมอกับเบอร์เลอร์คูเซนไปหนึ่งต่อหนึ่งกาโชสไรอิตาลีนะเมื่อคืนนี้ทางด้านของซาแลนิตาน่าก็แพ้โบโลญญาหนึ่งต่อสองและคู่ดึกนะตอนนี้ยังอัดคลิปเนี่ยยังไม่จบนะจบครึ่งแรกโรม่าขึ้นนำฟิออเรนติน่า หนึ่งศูนย์ ไปดูผลกันจ้าว่าเป็นยังไงตอนจบนะลาลิกาสเปนเมื่อคืนแอตมาดริดก็ชนะอัลเมเรียสองต่อหนึ่งนะจ๊ะและคู่ดึกตอนนี้พักครึ่งเวลาแรกเลยนะบาร์เซโลนาตามหลังกิโรนาอยู่หนึ่งต่อสองจบแบบไหนเบิงเอาเดอร์สูปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่คู่เมื่อคืนนี้ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะจ๊ะเปิดเมืองดียาวพาร์คเฮ้กูดิสันพาร์คก็เอาชนะเชลซีฐานะอากาศขาดแต้มไป สองศูนย์ ฟูแลมนี่ก็เฉือนเวสต์แฮมเบาๆ ห้าศูนย์ ผมเฉือนไงใช้ปังตอเฉือนมาเนี่ยลูตันเฮ้ลูตันทาวนะจ๊ะนำก่อนนะก่อนจะกระตุกหนวดเรือแล้วก็พาทายทีมของเป๊ปไปลูตันแพ้แมนซิตี้ไป หนึ่งสอง ปิดท้ายคู่ดึกโอ้โหพักพลังประชาไก่ไม่รู้ไปโหดอะไรมานะเปิดท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมถล่มสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สี่ต่อหนึ่ง ก็เป็นชัยชนะนัดแรกของสเปอร์ในรอบหกนัดเลยนั่นเองนะอ่ะนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่ทีมชนะเมื่อคืนอย่างพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมสเปอร์ของลุงแอนจ์ปอสเตโคกลู ปอสเตโคกลูนะจ๊ะที่เอาชนะได้เป็นนัดแรกในรอบหกเกมก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครติดต่อกันมาห้านัดแล้วนะหลังจากรับไอ้แท่งไอ้ ไอรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมเมนเฮ้ยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกอะแล้วก็ฟอร์มรูดเลยนั่นเองส่งต่อความรูดไปให้เอริกเทนฮากเรียบร้อยเนี่ยนะลุงแอนจ์บอกโอ้โหเกมรุกนี่เล่นได้อย่างเด็ดขาด the best จริงๆนะแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นในเกมรับหลังจากได้คริสเตียนเดอะแชมป์โลกโรเมโรกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินากลับมาจากโทษแบนนั่นเองแล้วก็ตอนนี้เริ่มจะคลี่คลายและผู้เล่นบาดเจ็บก็ทยอยกลับสู่ทีมนั่นเองนะถึงได้มีฟอร์มที่ดีถล่มนิวคาสเซิลยับเยินสี่ต่อหนึ่งนะโดยลุงแอนจ์ให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้เขาบอกว่าอืมลุงก็ไม่สามารถจะไปว่าอะไรลูกทีมได้เลยนะทุกคนตั้งใจเหลือเกินพยายามกันเต็มเหนียวเลยแม่ซนฮึงมินนี่เดี๋ยวกัปตันดิโอป้าของเราเนี่ยก็ยอดเยี่ยมส่งผลดีไปสู่แนวรุกอีกสองคนด้วยนะแล้วน่าจะยิงได้มากกว่านี้เกมรุกของเราเนี่ยนะดีขึ้นเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้ดีแล้วตอนนี้ดีขึ้นซึ่งเราเองเนี่ยนะก็โชคกำลังจะดีกลับมาแล้วเพราะว่าได้ผู้เล่นที่เจ็บหายกลับมาลุงก็เห็นแล้วว่านิวคาสเซิลเนี่ยวุ่นวายอยู่กับเรื่องตัวเจ็บนั่นแหละแต่เราเนี่ยผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นหวังว่าเราจะไม่กลับไปเจออาการผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนเยอะๆอีกนะเอาเป็นว่าเราเนี่ยนะได้โรเมโรกลับมายืนในแนวรับหน้ากรอบเขตโทษตัวเองเราก็ผลงานดีหน้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้เราก็ทำประตูได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟุตบอลทุกทีมไม่มีใครยอมใครหรอกนะและทีมอื่นก็ไม่แคร์ด้วยว่าเราจะมีตัวเจ็บหรือเราจะผิดหวังเสียใจเพราะฉะนั้นเราต้องเต็มที่ในทุกๆนัดอ่านั่นคือคำให้สัมภาษณ์ของลุงแอนจ์ปอเตโคกลูหลังจากพาสเปอร์เก็บสามแต้มได้อย่างสวยงามจ้าอ่ะผู้ชนะก็หวานชื่นลื่นลมกันไปมาดูผู้แพ้อย่างกุนซือจอมง่วงอย่างเอ็ดดี้ฮาวของสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้สเปอร์ หนึ่งสี่ ยับเยินนะแล้วเกมล่าสุดเนี่ยนะก็แพ้กับทางด้านของเอเวอร์ตันมาเนี่ยแล้วก็มาแพ้สเปอร์อีกโอ้ถือว่าตอนนี้นี่ฟอร์มรูดมหาราชเลยนะสำหรับนิวคาสเซิลนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้ทีมอยู่ในช่วงที่ไม่ดีเอาซะเลยนะเนื่องจากเล่นศึกหนักแล้วก็กรำศึกหนักแข่งสองนัดสามนัดในแต่ละสัปดาห์มาโดยตลอดนั่นเองนะและแถมอาการบาดเจ็บของผู้เล่นก็มารบกวนเยอะด้วยนั่นเองเอ็ดดี้ฮาวสัมภาษณ์แบบนี้ว่า เกมนี้ยากมากเลยพี่ยากสำหรับพวกเราทุก นั่นแหละเออ จริงจริงๆท็อตแนมก็เล่นกันได้ดีแล้วแต่ว่า มันก็ลำบากสำหรับนิวคาสเซิลแหละแต่ว่าลูกทีมก็ทำได้ดีแล้วนะก็พยายามจะทำเท่าที่เราทำได้สองเกมหลังสุดนี่ยากมากเลย เอ่อเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีเท่าไหร่นะสภาพร่างกายก็โอ้กรอบเป็นข้าวเกรียบว่าวเลยซึ่งถ้าไม่ทำอะไรก็ทำอะไรมากไม่ได้นะผู้เล่นบาดเจ็บเอ้ยอะไรเอ้ยเราก็เสียประตูถึงสามประตูเกมก็เปลี่ยนไปอยู่ฝั่งเขาแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดผู้เล่นก็กำลังทยอยกลับมาแล้ว ทุกคนก็สำคัญกับทีมเราทุกคนนั่นแหละโอ้ไปนอนนะเอ็ดดี้ฮาวไปนอนอ้าวไปดูอีกหนึ่งทีมที่เก็บสามแต้มได้รอดตายเหมือนควายขวิดสำหรับเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบุกไปพลิกนรกชนะลูตันทาวน์ได้สองต่อหนึ่งหลังจากโดนนำก่อนเนี่ยนะหลายคนก็สงสัยว่าเออเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยนะมีการบาดเจ็บเจ็บนานหรือเปล่าหายไปเนี่ยจะต้องพักเท่าไหร่เป๊ปบอกเลยบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตอนนี้ทีมแพทย์ก็ยังไม่ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของฮาลานด์มานะไม่พอนะตอนนี้เขาเองเนี่ยนะก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฮาลานด์เจ็บหนักเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนนะอ่ะไปดูบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะเป๊ปบอกแบบนี้ว่าอืมก็จริงๆแล้วเนี่ยนะเอ่ น้องล้านเนี่ยนะก็มีอาการกระดูกหักอะไรสักอย่างเล็กๆอ่ะเออเขามีอาการบาดเจ็บเล็กๆที่กระดูกเท้าของเขานะก็ลงสนามไม่ไหวหรอกก็ไม่รู้จะพักนานแค่ไหนนะแต่ก็ว่าไปเป็นนัดต่อนัดกันแล้วกันแน่นอนละเรามีนักเตะอีกเยอะแยะที่เราจะใช้ลงสนามได้แต่ว่าน้องล้านเนี่ยนะก็เป็นนักเตะคนสำคัญของเราอะนะแต่การย้ายมาแบบนี้นะมันก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันต้องมีอาการบาดเจ็บรบกวนมีการติดโทษแบนของนักเตะมันผ่านมาเกือบครึ่งฤดูกาลแล้วเราก็ปรับตัวกันไปแล้วกันตอนนี้เราใช้ฮูเลียนอัลวาเรสเล่นกองหน้าแทนไปก่อนก็แล้วกันเนาะอ่านั่นคือบทสัมภาษณ์ของเป๊ปหลังจากไม่มีเออร์ลิงเบราฮาลานที่มีการบาดเจ็บรบกวนนะจ๊ะก็ต้องใช้ฮูเลียนอัลวาเรสไปก่อนนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะจะต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับเรสตาเบลเกตหรือว่าเซเวนาสเวสดาแล้วก็จะไปเจอคริสตัลพาเลสในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจะเดินทางไปทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหรือว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูอีกหนึ่งทีมนะจ๊ะที่โอ้โหพลาดท่าให้กับแอสตันวิลล่าในบ้านของวิลล่านะจ๊ะสำหรับไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลนะบุกไปแพ้มาศูนย์ต่อหนึ่งทำให้วิลล่าเนี่ยเก็บสถิติชนะในบ้านในลีกติดต่อกันสิบห้าเกมเป็นสถิติสโมสรเลยแต่มันก็มีจุดหนึ่งช่วงท้ายเกมที่น้องไก่ไคฮาแวร์ตเนี่ยนะไปโดนทางด้านของเอมิเดอะแชมป์โลกมาร์ติเนสประตูจอมยียวนกวนประสาททีมชาติอาร์เจนตินาของวิลล่าช็อตประสาทให้แล้วก็เสียเวลาตรงนั้นไปเนี่ยเล่นเอาจอมคอรกอตำนานกองหลังที่ดีที่สุดในโลกของพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะออกมาต่อว่าไคฮาแวร์ตบอกว่าไม่ควรไปทำแบบนี้เลยเพราะมันเสียเวลาและนักเตะผู้รักษาประตูที่เป็นคนช็อตประสาทเก่งอย่างเอมิมาร์ติเนสเนี่ยก็ทำแบบนี้ให้เราเห็นหลายต่อหลายครั้งน้องไก่ก็ไปหลงเหลี่ยมเขาซะอย่างนั้นนั่นเองนะโดยจอมคอรกอให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตแบบนี้เขาบอกว่าอืมเกอร์มองว่าเป็นสถานการณ์ที่ซื่อบื้อมากเลยนะอาร์เซนอลเนี่ยต้องการประตูอยู่แล้วต้องการเล่นกับเวลาให้มันมากที่สุดเนี่ยนะให้มันเร็วที่สุดให้มันเร่งที่สุดก็รู้อยู่แล้วถ้าจะมีใครสักคนที่ช็อตประสาทคู่ต่อสู้ได้ดีคนนั้นเนี่ยคือเอมิมาร์ติเนสเลยนะเอาไปหัวไปชนกันกำลังทำอย่างนั้นอย่างนี้ไปคึดไปใส่กันมันเสียเวลามันโง่การกระทำแบบนี้นะน้องไก่ทำให้ทีมเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เลยนะก็แค่ยอมแล้วก็กลับไปประจำตำแหน่งแล้วก็เล่นต่อไปทีมก็อาจจะได้เวลาตรงนั้นกลับมาเออซึ่งดำก็มองว่าเรื่องอารมณ์เรื่องความพลุ่งพล่านเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมก็จริงแต่ที่จมครกพูดครั้งนี้ก็มีส่วนถูกอยู่พอสมควรนะน้องไก่นะก็ว่าไปนะทีมใครทีมมันก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปได้ตามสะดวกนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนที่เนื้อหอมฟอร์มแรงเหลือเกินสำหรับอูไนคนอู่ทองเอเมรี่นั่นเองนะจ๊ะผู้จัดการทีมคนเก่งของแอสตันวิลล่าหรือว่าสิงห์พยองนะเจ้าตัวยืนยันแม้ว่าจะชนะอาร์เซนอลได้สวยๆและเก็บสถิติชนะรวดในลีกในบ้านตัวเองสิบห้าเกมติดเนี่ยบอกคำเดิมบอกว่าไม่คิดเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะจะทำแบบนั้นก็ต่อเมื่อเข้าสู่นัดที่สามสิบของฤดูกาลแล้ววิลล่ายังอยู่ในตำแหน่ง top four เหมือนเดิมหรือว่ายังอยู่ในตำแหน่งที่จะลุ้นแชมป์แบบนี้นั่นเองนะโดยนายเมรี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยนะพี่นะเราก็เล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ทำได้สิ่งที่เราต้องการชนะเนี่ยสิ่งที่จำเป็นคืออะไรคือทำประตูแล้วก็ไม่เสียประตูแม่อูเนี่ยมีความสุขเหลือกเกินนะเกมนี่เหนื่อยล้าเหลือกเกินเจอกันเนี่ยเกมก็ยากอาร์เซนอลก็เก่งแต่เราก็นำอย่างรวดเร็วสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็คุมพื้นที่ได้ control เกมได้แต่เอมิมาร์ติเนสนี่โคตรเหนียวเลยนะแฟนบอลเนี่ยก็ส่งพลังงานลงมาให้เราเนี่ยเราก็พยายามเต็มเหนียวละเก็บบอลให้นานขึ้นนะเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นเราทำสำเร็จแต่เก็บ clean sheet ได้กับทั้งซิตี้กับทั้งอาร์เซนอลเนี่ยนะเราก็ต้องดีใจละกับเกมนี้แต่สุดท้ายเราก็ต้องรักษาสมดุลและอูจะบอกเลยนะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ทีมเต็งอะไรเลยนะถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันจะหาว่าเราถ่อมตัวเราไม่ได้ถ่อมตัวหรอกถ้าเกิดยังอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่เกมนัดที่ส สามสิบเนี่ยนะค่อยมาว่ากันว่าเราจะได้ลุ้นแชมป์หรือเปล่านี่มันเกมที่สิบหกเองตอนนี้เราลุ้นแค่ top four ไปก่อนมันก็เป็นเรื่องยากอะทุกคนก็เห็นอยู่แล้วเราไม่ใช่ฝ่ายของเกมเราเล่นโต๊ะกลับเราได้ประตูนะเราทำได้ดีความท้าทายต่อไปก็คือเกมต่อไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีทีมระดับ top เจ็ดใช่ไหมตอนนี้เราเป็นทีม top แปดแล้วเราก็มุ่งมั่นแล้วก็ตื่นเต้นที่จะแทรกเข้ามาอยู่ตรงนี้อ้าวตามนั้นนั่นคืออูไนคนอูทองเอเมรี่นะจ๊ะให้สัมภาษณ์แบบถล่มถ่อมตัวพอสมควรนะแต่ว่าฟอร์มดีร้อนแรงแล้วเล่นได้อย่างน่าเชียร์สำหรับแอสตันวิลล่านะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่อีกหนึ่งทีมที่แพ้ไม่พักเลยสำหรับฐานอากาศขาดรักเชลซีของลุงพอชมอริซิโอโปเชติโนกุนซือร่างอวบล่าสุดยอมรับบอกเชลซีดีไม่พอที่จะชนะเอเวอร์ตันเพราะแนวรุกเนี่ยไม่เฉียบขาดไม่เฉียบคมนั่นเองนะโดยพอชนะพาทีมแพ้สามจากสี่นัดหลังสุดเข้าไปแล้วนะแล้วเกมกลางสัปดาห์แพ้ยูไนเต็ด หนึ่งสอง ล่าสุดเมื่อคืนนี้แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์สอง เนี่ยทำให้พอชเจ้าตัวสัมภาษณ์แบบนี้ว่าเออจริงๆฟุตบอลเป็นเรื่องของการยิงประตูแต่ว่าเรายิงไม่ได้เราไม่เฉียบขาดพอหน้าประตูมันก็น่าผิดหวังอ่ะเราไม่ได้แต้มแบบที่เราอยากได้นะเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นี่ไม่ใช่สิ่งที่ลุงต้องการเลยนะลุงอยากให้ทีมเราเล่นเพื่อชัยชนะแต่ปัญหาที่เราต้องมาวิเคราะห์กันอีกแล้วว่าจะต้องปรับปรุงอะไรในตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้ก็เดี๋ยวรอดูเราอยากจะทำให้ดีขึ้นก็เดี๋ยวว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็ดูกันแต่ตอนนี้บอกเลยว่ายังไม่รู้ไม่รู้อันนั้นคือลุงพอชให้สัมภาษณ์ถึงฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่ไม่คมมาซะเลยและมกรานี้ดูทีท่าว่าจะลงไปในตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อซื้อกองหน้าก็เป็นได้เพราะว่านิโคลัสแจ็กสันนี่ก็อูดดี้อูดดี้นะไรฮิมสเตอร์ลิงโคพาเมอร์มิคาโลมูดิกพวกนี้ก็ยังห่ามเกินไปแล้วก็ยังคาดหวังในการจบสกอร์ได้ไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูผู้ชนะอย่างชอนไดนะเทรนเนอร์ของเอเวอร์ตันกันบ้างแล้วบอกว่าโอเคละนะก็เชลซีเล่นดีกว่าเนี่ยนะก็ไม่แย้งกันแล้วกันแต่สุดท้ายเนี่ยนะเอเวอร์ตันเก็บสามคะแนนได้ด้วยชัยชนะสองต่อศูนย์เป็นเรื่องที่เขาพอใจที่สุดนั่นเองนะโดยชอนไดสัมภาษณ์แบบนี้ว่าเออลุงพอชเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งกาจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ไปโต้แย้งความคิดเห็นของเขาหรอกเชลซีเล่นดีกว่าก็โอเคละแต่บางเรื่องเนี่ยนะที่เราดีกว่าคือเราไม่ได้ใช้เงินมหาศาลเพื่อเสริมทัพและเราเองก็มีนักเตะเทคนิคสูงอยู่หลายคนไม่ใช่ว่าจะเป็นเทคนิคเทคโนช่างกลพาณิชย์เรามีหมดแหละเพราะฉะนั้นเราเป็นฝ่ายที่โต้กลับสวนกลับได้ประตูเขาจะครองบอลก็ครองไปแต่สำคัญที่สุดเราต้องคว้าชัยชนะแล้วเราทำได้จากการตั้งรับที่อดทนเราพอใจนะชอนพอใจอยู่แล้วที่จะชนะแบบนี้ก่อนหน้านี้หลายนัดเราคุมเกมแล้วเป็นไงอะเราไม่ได้สามแต้มเราไม่สนหรอกเพราะนั้นตราบใดก็ตามที่เราเล่นแบบนี้เราแล้วได้สามแต้มก็เพียงพอแล้วอ่านั่นคือชอนไดโอ้อย่ามาบ่อยนะคอแสบไปหมดชอนไดเอ้ยอ้าวไปดูผู้แพ้ตลอดกาลไม่ขนาดนั้นมั้งสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนเชสเตอร์แต่ที่แพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธไปศูนย์ต่อสามเนี่ยนะเจ้าตัวยอมรับบอกว่าลูกทีมเสียประตูเร็วเกินไปและทำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปอยู่ในทิศทางของบอร์นมัธนั่นเองนะจ๊ะเทนฮากก็สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออฮาคิดว่าเราเริ่มต้นเกมได้ห่วยแตกมากเลยมันแย่มากเลยการเสียประตูในช่วงห้านาทีแรกแล้วกับคู่ต่อสู้ที่เล่นเกม transition หรือเกมปรับจากรับเป็นรุกได้ดีเนี่ยนะมันเข้าทางบอร์นมัธสุดๆไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราเสียประตูที่สองเราก็พังภาพเลยแน่นอนละฮาร์กเองรวมไปถึงแฟนบอลคาดหวัง สิ่งต่างๆที่มันแตกต่างจากที่เกิดขึ้นในเกมนะเอาว่าเราผิดหวังกับการเริ่มต้นของเกมก็แล้วกันเราต้องพร้อมกว่านี้ตั้งแต่นาทีแรกและฮากเองจะขอรับผิดชอบเรื่องนี้ในการเตรียมทีมลงสนามการจัดตัวผู้เล่นรวมถึงแท็กติกด้วยนะเราต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้การเสียประตูง่ายๆแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกอ่านั่นคือเอริกเทนฮากเขาว่าไว้แบบนี้นะจ๊ะอ่ะก็จะรับผิดชอบใช่ไหมใกล้ได้รับผิดชอบแล้วจะดำมองแบบนั้นนะอ่ะทีนี้ไปดูกัปตันจอมยั่วของเรากันหน่อยบรูโน่เดอะยั่วเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงนะจ๊ะกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสนะล่าสุดออกมาขอโทษแฟนบอลเลยบอกว่าขอโทษสำหรับการพ่ายแพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธแบบยับเยินเนี่ยนะเพราะทีมตอนนี้ยังไม่มีมาตรฐานและยังขาดความคงเส้นคงวาความสม่ำเสมออยู่มากเลยนั่นเองนะโดยเดอะยั่วให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าเฮ้ยโน่เนี่ยนะขอโทษแล้วกันขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษกับผลงานที่มันไม่น่ายอมรับได้เลยแฟนบอลเนี่ยเชียร์พวกเรามาตลอดเขาจะโห่เขาจะอะไรเป็นเรื่องปกติเราก็ไม่อยากเห็นเขาโห่หรอกเราพูดได้แค่ว่าขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษนะนั่นแหละสิ่งที่ทำได้คือขอโทษเท่านั้นผลงานแบบนี้ไม่มีใครยอมรับได้หรอกเราก็ยอมไม่ได้แฟนบอลก็ยอมไม่ได้ไม่ต้องบอกใครหรอกตัวโน่เองก็เล่นไม่ดีเรารู้อยู่แล้วเราต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่ามาตรฐานเราต้องดีกว่านี้เราขาดสมาธิเราไม่ได้โฟกัสมากพอผลแข่งขันมันก็เลยไม่เป็นแบบที่เราต้องการคุณภาพเอ่ยความพยายามเอ่ยเราไม่ดุดันเหมือนเกมก่อนหน้านี้ที่เจอเชลซีเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเจอทีมอย่างบอร์นมัธอ่ะเขาเล่นได้ดีมากแล้วมันก็แย่เหลือเกินที่เราต้องจบเกมแบบนี้เราไม่มีทางชนะเกมแบบนี้ได้เลยถ้าเราไม่มีมาตรฐานหรือสม่ำเสมอโอ้ย ยั่วอะไรนักหนาล่ะเออรู้แล้วอืมอ่ะทีนี้พูดถึงเดอะยัวผ่านไปกูรูของช่องบีนสปอร์ตอย่างริชาร์ดคีสเนี่ยนะเขาก็ให้สัมภาษณ์ผ่านบีนสปอร์ตว่าบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิง playmaker กองกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะยอมโดนใบเหลืองเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่มีส่วนร่วมในเกมแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้ซะงั้นเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเก็บใบเหลืองครบห้าใบแล้วก็ติดโทษแบนหนึ่งเกมนั่นเองนะว่าไปถึงนั่นเลยนะโดยริชาร์ดคีสเนี่ยมองว่าการที่ไปโต้เถียงกับผู้ตัดสินปีเตอร์แบงค์เนี่ยนะจนได้ใบเหลืองเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ซื่อบื้อมากและนี่แสดงให้เห็นถึงการขาดวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำนั่นเองนะจ๊ะริชาร์ดคีสัมภาษณ์แบบนี้ว่าอืมคีว่าเราเห็นตรงกันนะน้องโน่เนี่ยนะตั้งใจโดนใบเหลืองเพื่อให้ตัวเองโดนแบนในเกมแดงเดือดนะเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้วในเกมกับบอร์นมัธอ่ะโดนนำตั้ง สามศูนย์ แล้วเออก็มันจะหาเหตุผลอะไรได้ก็แค่เล่นให้มันจบเกมไปพฤติกรรมแบบนี้ของน้องโน่เนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องอารมณ์ชั่ววูบหรือเรื่องแบบสติหลุดอะไรเลยนะเขารู้อยู่แล้วว่านัดถัดไปเจอลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะแย่กว่าเดิมเพราะนั้นเนี่ยนะเขาก็เจตนารับใบเหลืองเพื่อตัวเองจะโดนโทษแบนแล้วก็ไม่ต้องเล่นเล่นเจอเกมแบบนั้นนะนะสำหรับบรูโน่เนี่ยนะคีบอกเลยนะบุคลิกของเขาเนี่ยสรุปได้จากเกมกับบอร์นมัธเลยเขาไม่ใช่กัปตันที่ดีไม่ใช่ผู้นำทีมที่ดีเจ้าของปลอกแขนยูไนเต็ดตัวจริงอย่างรอยคีนก็เคยพูดเรื่องนี้ไว้บ่อยแล้วอ่าก็ไม่รู้นะริชาร์ดคีเขาตีความแบบนี้ซึ่งเจดำก็มองว่าบรูโน่เองก็ซื่อบื้อจังหวะนี้นะคือรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองมีโทษแบนรออยู่ถ้าโดนใบเหลืองอีกก็ยังไปบ่นไปด่าไปเถียงผู้ตัดสินซึ่งฤดูกาลนี้ผู้ตัดสินมันบ้าอำนาจจะตายใครก็รู้เถียงปั๊บเหลืองเถียงปั๊บเหลืองเพราะนั้นไม่ควรทำแบบนั้นเลยสำหรับเดอะยัวนะจ๊ะอ่ะไปดูที่ข่าวช็อกอีกหนึ่งข่าวจะดำอ่านแล้วก็ตกกระจายนะสำหรับเรื่องราวของพวกพี่พรีนะจ๊ะอภิมือมามาหามตอนนั้นเจ้าอะไรแกโพสต์แชมป์ลูกกลางนี่หลังสี่แชมป์ลูกกลางนี่ไม่ต้องมาเก่งเรื่องเราจะไปชนะตายเกมมันยิงตีโดนนำคนแซงก็ได้โดนนำก็แซงก็ได้มันเก่งแล้วทีนี้เจอแดงเดือดมันยิงกูเยอะเจ็ดตัวแล้วกูเอากูงอนมันไปคุยกับมัน ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะมาร์คฮิวส์นะอดีตกองหน้าตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คุมทั้งแบล็กเบิร์นคุมทั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะให้สัมภาษณ์ว่าครั้งหนึ่งเขาเกือบมีโอกาสได้คุมลิเวอร์พูลแล้วด้วยนั่นเองนะในช่วงที่ลิเวอร์พูลต้องการผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากยุคของรอยฮอดสันนั่นเองนะโดยในยุคนั้นเนี่ยนะก็ปลดรอยฮอดสันสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็แต่งตั้งเซอร์เคนนี่ดักลิชเข้ามาคุมทีมแทนนะแล้วก็ได้แชมป์คาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพเมื่อปี สองพันสิบสอง นะแล้วก็ชิงเอฟเอคัพแต่ก็แพ้เชลซีในฤดูกาลเดียวกันนั่นทำให้เซอร์เคนนี่ดักลิชก็ลาทีมไปแล้วก็ส่งไม้ต่อให้เบรนแดนโรเจอร์สนั่นเองนะแต่ก่อนหน้าที่คิงเคนนี่จะเข้ามาคุมทีมเนี่ยมาร์คฮิวส์กองหน้าอดีตตำนานแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเออครั้งหนึ่งฮิวเคยไปสัมภาษณ์งานที่ลิเวอร์พูลนะแต่มันไม่มีเอกสารรองรับอะไรหรอกเพียงแต่ว่างานเนี่ยฮิวไม่ได้รับเพราะนั้นก็ไม่สามารถนับรวมได้ว่ามันเข้าใกล้แค่ไหนแต่ไปสัมภาษณ์จริงๆนะเออก็คิดแล้วล่ะว่าเซอร์เคนนี่ดักลิชน่าจะกลับมารับงานผู้จัดการทีมอีกครั้งบางทีตัวเลือกผู้สมัครไม่ได้โดดเด่นมากเขาก็เลยไปดึงเจ้าเก่ามารับงานต่อนั่นเองนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ฮิวจ์ไม่ได้รับงานนี้นั่งสัมภาษณ์กับหลายๆคนที่ลิเวอร์พูลเลยนะนี่เป็นเรื่องที่ช็อกมากกว่าตอนที่ฮิวจ์ไปคุมแมนซิตี้ซะอีกเออเพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้นะถ้าตอนนั้นมาร์คฮิวจ์นะตำนานแมนยูนะไปคุมลิเวอร์พูลนะโอ้โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่พี่เสือกันบ้างแล้วกันนะล่าสุดแพ้แฟรงก์เฟิร์ตหนึ่งต่อห้าโทมัสทูเคิลนะเทรนเนอร์คนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยอมรับบอกนี่คือเกมที่แปลกประหลาดแล้วก็ไม่อยากแก้ตัวเลยยอมรับเลยว่าแพ้ยับเยินจริงๆนะจ๊ะทูเคิลสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืมเคิลว่ามันเป็นเกมที่ประหลาดมากนะแต่เราก็สมควรแพ้เขาแล้วล่ะเราเหนือกว่าในทุกด้านเรื่องของสถิติตัวเลขนะสร้างโอกาสก็ได้แต่สุดท้ายเราแพ้แฟรงก์เฟิร์ตซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีของบาเยิร์นมิวนิกเลยเราไม่แก้ตัวหรอกเราซ้อมมาดีก็จริงนะแต่เริ่มเกมได้ห่วยแตกเพราะฉะนั้นทุกคนรับผิดชอบร่วมกันและตัวเคิลเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะไม่มีความอธิบายสำหรับเรื่องต่างๆเลยแต่เรื่องนี้จะไม่ควรเกิดขึ้นอีกนะมั่นใจละทีมชุดนี้นะหลายคนติติงไปเยอะละพูดเรื่องแง่ลบไปเยอะละเดี๋ยวรอดูเกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดกับยูไนเต็ดเราจะกลับมาให้ได้โอ้ตายห่าความซวยมาตกอยู่ที่แมนยูไนเต็ดของเจ๊ซะอย่างนั้นนะอ้าวไปดูลาลิก้าหนึ่งคู่นะจ๊ะที่มีการแถลงยกเลิกการแข่งขันนะระหว่างกรานาดานะเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบานะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากมีแฟนบอลรายหนึ่งบนอัฒจันทร์เนี่ยนะเสียชีวิตฉับพลันด้วยอาการหัวใจหยุดทำงานนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นการเสียชีวิตแบบฉุกเฉินมากๆนะก็แข่งไปได้ถึงนาทีที่ สิบแปดเดี๋ยวผู้ตัดสินมิเกลออติสเนี่ยก็ตัดสินใจเป่าหยุดเกมเพราะว่าสตาฟของกรานาดาเนี่ยนะก็มาแจ้งที่ผู้ตัดสินบอกว่าตอนนี้มีแฟนบอลบนอัฒจันทร์เกิดอาการหมดสติขึ้นไปนั่นเองนะจ๊ะและช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะบิลเบานำอยู่ หนึ่งศูนย์ ด้วยสุดท้ายเนี่ยนะปรึกษากันไปต่างๆนานากรรมการอย่างออติสก็สั่งผู้เล่นทุกคนกลับเข้าห้องแต่งตัวแล้วก็แจ้งไปที่ลาลิก้าสุดท้ายลาลิก้าก็แถลงว่าแฟนบอลที่ประสบเหตุเนี่ยนะเสียชีวิตลงแล้วก็เลยขอยุติเกมการแข่งขันแล้วก็เลื่อนเกมออกไปจนกว่าจะกำหนดนัดเตะใหม่นั่นเองนะจ๊ะเอาก็ขอไว้อาลัยให้กับแฟนบอลที่เสียชีวิตอย่างเฉียบพลันด้วยการหัวใจหยุดเต้นด้วยนั่นเองนะ อ่ะปิดท้ายกันที่สลาตันอิบราฮิโมวิชนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะก็เลิกเล่นแขวนสตั๊ดไปกับเอซีมิลานเนี่ยนะก็ยืนยันว่าตอนนี้กำลังคุยกับต้นสังกัดเก่าอย่างมิลานด้วยเพื่อกลับมารับใช้สโมสรแต่เป็นในบทบาทที่ปรึกษาด้านฟุตบอลนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้อิบราเคยพูดคุยกับผู้บริหารของมิลานมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ก็ยังไม่ประกาศและล่าสุดเนี่ยเขาก็มานั่งชมเกมในกาในซานซิโร่เนี่ยกับเจ้าของอย่างเจอรี่คาร์ดินาเล่นะแล้วก็จอร์โจฟูลานี่ ซี อี โอ ของมิลานนั่นเองสุดท้ายนักข่าวก็ไปถามตกลงเอาไงจะกลับไม่กลับมิลานเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรอิบราก็บอกสกายอิตาเลียแบบนี้ว่าอืมก็ไม่รู้นะตั้นก็ไม่แน่ใจตอนนี้เราคุยกันอยู่และเชื่อว่าจะเห็นอะไรเกิดขึ้นแน่นอนรออีกหน่อยก็แล้วกันซึ่งเขาคาดกันว่าอิบราฮิโมวิชจะเข้ามารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านฟุตบอลนั่นเองรวมไปถึงการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกับนักเตะรวมไปถึงสตาฟโค้ชทีมชุดใหญ่แล้วก็สเตฟานโนเปียลี่กุนซือด้วยนั่นเองจ้าก็อาจจะมีอำนาจในการตัดสินใจด้านฟุตบอลด้วยนะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์กันแบบสดใสแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำทีมงานด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะอย่ารอดนะเอาเหมือนเดิมเจอกันแบบนี้ทุกครั้งที่เห็นหน้าเจ๊ดำอยากให้พวกแกมีความสุขก็แล้วกันและขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนเรื่องเรียนเรื่องงานนะเรื่องชีวิตเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพขอให้เป็นสัปดาห์ที่พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะเย็นนี้เราติดตามเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับ Nothing เป็น part จบของ อี พี นี้แล้วก็รอชมรอแชร์ฉันด้วยหกโมงเย็นนะจ๊ะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย